สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวหุ้นเจาะตลาดวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบกับผมธนชัย นนครครับ เรามาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันก่อนครับ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการเมื่อคืนนี้สามารถที่จะกลับขึ้นมาเป็นบวกได้หลังจากที่ได้มีการปรับลดลงไป เจ็ด วันทำการติดต่อกันขณะที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกโดยเฉพาะเวสเท็กซัสหรือ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อคืนนี้ก็สามารถที่จะ rebound ขึ้นมาได้และกลับขึ้นมายืนเหนือที่ระดับ สี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่ง ตลาดหุ้นเอเชียเปิดทำการในช่วงของเช้าวันนี้โดยส่วนใหญ่อยู่ในแดนบวกครับยกเว้นเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของประเทศจีนที่ยังคงเป็นไปอย่างผันผวนขณะที่แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้นั้นก็มีโอกาสที่จะเผชิญกับความผันผวนได้ครับเนื่องจากว่านักลงทุนยังคงเฝ้ารอเกี่ยวกับเรื่องของผลการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ในช่วงของหุ้นเอ็นเทวันนี้เราจะไปเกาะติดกับบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชนหรือหุ้น บี เอส นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ต่างยังคงแนะนำให้ซื้อ และในช่วงของ Morning Star หุ้นเช้าดาวเด่นวันนี้ยังคงพบกับคุณวิษณุโชติกุลบรรณาธิการอาวุโสจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับและกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐ